สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 5 นะครับ ตุลาคมครับ 2567 นะครับ วันนี้ผมนำพระเครื่องของทางวัดหลวงปู่พิมพาวัดหนองตางูนะครับ ซึ่งทางวัดเป็นทางวัดจัดสร้างนะครับ เป็นรูปหล่อ เนื้อเงินทั้งคู่นะครับสององค์นี้เป็นพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ครับ เป็นรุ่นฉลองหุ่นขี้ผึ้ง รูปหล่อหลวงปู่พิมพาวัดหนองตางูครับ จัดสร้างปี 2548 นะครับสององค์นี้ครับ เป็นเนื้อเงินทั้งคู่นะครับ ไม่มีกิ่งนะครับ สำหรับรูปหล่อรุ่นนี้นะครับ ทางวัดจัดสร้างครับ แจกในพิธีให้ทำบุญนะครับ งานฉลองหุ่นขี้ผึ้งครับ จะได้ระลึกถึงหลวงปู่พิมพาวัดหนองตางูครับ จัดสร้างปี 2548 นะครับ ถึงไม่ทันหลวงปู่หลวงปู่ไม่อยู่ หลวงปู่ก็เมตตานะครับเพราะเรากราบไหว้และนับถือหลวงปู่นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่มาเยี่ยมชมครับ สวัสดีครับผม